ขอบพระคุณครับท่านประธานผู้ดำเนินรายการนะครับผมพนัสทัศออน,นียนนท์ในฐานะเป็นผู้แทนจากสปปนะครับอย่างที่ทางสปปได้ได้อ่านคําแถลงแสดงท่าทีและจุดยืนของสอปปเมื่อเ <c oughs> ช้านี้ชัดเจนเลยก็คือว่าทางสปปสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งในวันที่สองันสอง้าห้าเจ็ดส่วนในเรื่องการปฏิรูปนั้นนะฮะ ทางสงปปก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่จําเป็นและน่าจะถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่สําคัญยิ่งนะฮะและข้อตกลงใดๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะจากการจัดเวทีไม่ว่าจะเป็นการจัดโดยอ,องค์กรหรือกลุ่มต่างๆกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับผมก็หวังทางสงปปก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันน่าจะเป็นสัญญาประชาคมที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งทางพรรคการเมืองต่างเนี่ยนะฮะที่จะต้องเป็น ผู้เล่นนะฮะในในการเมืองของประเทศต่อไปข้างหน้าเนี่ยจะต้องเข้ามาร่วมนะฮะในการที่จะตกลงทําสัญญาประชาคมนนี้ต่อกันนะครับสําหรับสวปอเองเนี่ยนะฮะว่าที่จริงแล้วเราก็เพิ่งประชุมกันไปเมื่อวันสองวันมานี่เองนะเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็คือประชุมกันว่าเครือข่ายของเราเองเนี่ยนะจะมีการขยาย วางแผนในการที่จะขยายวงออกไปมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะฮะในเบื้องต้นก็มีการตกลงว่าเราจะเปิดเวทีตามมหาวิยทยาลัยต่างๆในต่างจังหวัดจะเริ่มต้นจากที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ต่อมาก็เป็นมหาสาร,รคามอุบลราชธานีแล้วก็ปัตตานีนะฮะทางสปบ,าบาจะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าหากจะมีองค์กรหรือกลุ่มอื่นเข้ามาร่วมนะในกิจกรรมนะ,ะที่เราจะเดิน เราจะขับเครื่องเราต่อไปในเรื่องนี้นะ,ะโดยเฉพาะยิ่งเพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นที่ว่าเราจะมีวาระของชาติในการที่จะปฏิรูปประเทศหรือปฏิรูปการเมืองของเราเนี่ยนะฮะอย่างไรบ้างโดยเฉพาะยิ่งเนื่องจากการปฏิรูปเนี่ยคิดว่าในที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนะฮะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของอำนาจทางการเมืองเนี่ยที่เราจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องการเตรียมการเนี่ยโดยการจัดเวทีต่างเนี่ยนะครับเพื่อทําให้ ความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนนะฮะจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะใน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 สังคมไทยเราเนี่ยฮะได้มีโอกาสนำเสนอและสุดท้ายตกผลึกออกมาเป็นเป็นข้อเสนอแนวทางการปฏิบัติที่เป็นรูป,ปธรรมที่ชัดเจนที่สุดผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อการดําเนินการของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่อไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นในนามของสอปปก็อยากจะค่ายขอเชิญชวนนะครับองค์กรต่างๆนะครับ ที่ท่านอาจจะมีะการจัดกิจกรรมของท่านอยู่แล้วนะหรือกําลังเตรียมวางแผนที่จะจัดกิจกรรมของท่านอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะมีการจัดร่วมกันนะมีการประสานกันนะโดยเพิ่งยิ่งโดยอาศัยที่เรามีเรามีแผนงานนะเรามีการ,การเตรียมการในการทํางานของเราไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมคิดว่าสพอ,อาจจะเป็นองค์กรแรกที่เริ่มต้น ในการที่ให้มีเวทีในการที่มาปรึกษาหารือกันเพื่อที่เราจะมีอะไรมีแผนการในการปฏิรูปหรือมีวาระในการปฏิรูปที่ชัดเจนต่อไปอนข้างหน้าครับขอบพระคุณครับ